กราบสวัสดีกันอีกครั้งครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องลุงโตพระเครื่องครับ วันนี้ลุงโตก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ลุงโตก็ไปหาพระมาให้ชมให้ศึกษานะครับ แลกเปลี่ยนเช่าบูชากันนะครับ ก็ไปรับมาจากร้านพระจากเพื่อนๆที่เขาให้เช่าบูชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางรุ่นก็รับมาจากตู้วัดครับ ก็ผสมกันหลายรุ่นนะครับ ยังเป็นพระหลักร้อยอยู่นะครับ พระลุงโต เพื่อนๆที่ติดต่อสอบถามมา เรื่องจัดส่งลุงโตก็จัดส่งให้อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อนๆก็รีบแพ็ครีบห่อพัสดุส่งให้ทันทีนะครับ ที่ได้ติดต่อกันแล้ว เรื่องการโกงไม่มีนะครับ ลุงโตก็ส่งมาให้หลายๆท่านหลายองค์แล้วนะครับ ต่อเนื่องกันมา วันนี้มีพระอะไรบ้างนะครับ ก็ชมกันเลยนะครับ พระหลักร้อยเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆ ตามต้นทุนที่ไปหามานะครับ เหรียญร่มเย็นนะครับ ปี 52 สร้างพระอุโบสถนะครับ เป็นช่วงที่หลวงปู่อายุ 87 ปีนะครับ ช่วงแรกๆเลยนะครับ ที่หลวงปู่มาอยู่วัดลางหมันก็จะเป็นช่วงที่กำลังสร้างโบสถ์นะครับเพื่อนๆ วัตถุมงคลหลวงปู่นะครับ ล้วนแต่ทำบุญบำรุงสร้างศาสนสถานภายในวัดทั้งสิ้นนะครับ ร่มเย็นปี 52 เนื้อทองแดงจะเป็นรมดำนะครับ พระยุคแรกๆเลยนะครับ มีต่อโค้ดระฆังนะครับ ร่มเย็นนะครับจะเป็นโค้ดระฆังนะครับ หลายรุ่นนะครับ พระของทางวัดช่วงนั้นจะตอกเป็นโค้ดระฆังนะครับเพื่อนๆ ที่ลุงโตได้มาเนี่ยก็ขอเป็น 950 นะครับ 950 รวมค่าส่งนะครับ หลักร้อยลุงโตก็มีหลายรุ่นนะครับ พุทโธ พุทโธที่เลี่ยมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ให้ลูกให้หลานช่วงปีใหม่ได้เลยนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ สิ่งมงคลต่างๆนะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลาน เก็บไว้ที่บ้านก็เป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับ 600 รวมค่าส่งลุงโตก็มีอยู่นะครับ มีเหรียญพุทโธนะครับ เหรียญปกมะขาม 8 รอบนะครับ ปก 8 รอบ 600 รวมค่าส่งนะครับเพื่อนๆ หลักร้อยก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับ เสมาเต็มองค์ปี 54 นะครับ 950 รวมส่งนะครับ วันนี้มีซุ้มกอนะครับเหรียญซุ้มกอนะครับเพื่อนๆ ซุ้มกอปี60นะครับเนื้อทองแดงนี้สร้าง 5,000 องค์นะครับซุ้มกอเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้ว ก็มีหลายรุ่นนะครับที่ หลวงปู่ท่านเมตตาปลุกเสกให้พิมพ์หลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้วนะครับ ปี60ก็มีซุ้มกอ61ก็จะเป็น เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้วนะครับ ซุ้มกอลุงโตก็จะเป็น950รวมส่งนะครับ2ความปลอดภัยนะครับ ซุ้มกอเลี่ยมมาแล้ว3องค์เลยนะครับเพื่อนๆซุ้มกอหลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้ว ก็หาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับช่วงนี้ รวมค่าส่ง950นะครับ เหรียญสร้างพระมหาเจดีย์นะครับเหรียญป่าตาลนะครับ สร้างพระมหาเจดีย์ปี57ก็950นะครับ 1,200ลุงโตก็มีหลายรุ่นนะครับหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆ เจริญพรล่างนะครับที่เลี่ยมให้เรียบร้อยนี่ก็ 1,200นะครับเจริญพรล่าง อันนี้อาจจะเร็วๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ลาภผลพุนทวีนะครับลาภผลพุนทวีเลี่ยม จีวรหลวงปู่ ก็ 1,200นะครับ 1,200เสมานะครับเสมา เจ้าสัว8รอบนะครับ 1,200นะครับเพื่อนๆ 1,200มีอยู่หลายรุ่นนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีนะครับเลื่อน ปี61นะครับตอก เลข run number นะครับ ทุกเนื้อนะครับรุ่นนี้จะมีตอกเลข run number นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆเลื่อนสมณศักดิ์ ตอกเลขอยู่ด้านล่างนะครับ 1,200นะครับ 1,200รวมส่งเลยนะครับ ยันสวน99ลุงโตขอเป็น 1,500นะครับ เพราะว่าไปเลี่ยมมานี่ก็ค่าเลี่ยมจริงก็ เกิน100นะครับทุกวันนี้นะครับเกือบ200นะครับแล้วแต่ปริมาณที่เราไปเลี่ยมนะครับอันนี้เป็นเลี่ยมแบบเลเซอร์นะครับเพื่อนๆเลี่ยมใส่จีวรหลวงปู่ ก็พระถ้ารับมาในช่วงนี้ก็เป็นพันนะครับเพื่อนๆรวมค่า 1,500 นี่รวมค่าส่งอีก50 บาทแล้วนะครับ รวมค่าเลี่ยมค่าส่งอีก50แล้วนะครับ ยันสวน99เหรียญยอดนิยมนะครับยอดนิยมเลยนะครับในปีนี้เลยนะครับเนื่องจากเป็น อายุ99ปีเลข9ก็เป็นเลขมหามงคลนะครับ ยันสวน99นะครับมี92ตัวเลยนะครับ ใบขี้เหล็กนะครับ เริ่มหาจะไม่ค่อยเจอแล้วนะครับใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายลุงโตก็เหลือเนื้อทองแดงนะครับ เนื้ออื่นๆหาไม่ค่อยจะเจอแล้วนะครับ ที่พอหาเจอก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับรุ่นสุดท้ายพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กตอกโคดผอพึ่งนะครับพิมพ์ใหญ่ตอกโคดแพ้วนะครับ เลี่ยมใส่จีวรหลวงปู่นะครับลุงโตก็บวกมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆบวกมาอีกนิดนึงนะครับ พิมพ์เล็กนี่ก็เลี่ยมแล้วนะครับ 2,000 พิมพ์ใหญ่นี่ขอเป็น 2,900 นะครับ เพราะค่าเลี่ยมก็ เกินร้อยแล้วนะครับค่าเลี่ยม ทุกวันนี้นะครับ มีอะไรอีกพญาครุฑเสาห้าองค์นี้เลี่ยมแบบ3ทางนะครับ เลี่ยมแบบ3ทาง 2,500 นะครับ เนื้อ นวะผูกพัดเนื้อนวะ 2,000 นะครับผูกพัดเนื้อนวะ ลาภผลนวะมีนะครับลาภผลนวะ 3,000 นะครับองค์นี้จะเป็นเลข3หลักนะครับลาภผลนวะ มีกล่องนะครับ มีกล่องเดิมๆเลยนะครับ ยันสวน99เนื้อทองฝาบาทนี่ 3,000 นะครับ เนื้อทองฝาบาทจะมีเลขและนัมเบอร์เลยนะครับเพื่อนๆ เฮงเฮงรวยรวย2นี่ก็ 3,000 นะครับเลี่ยมเรียบร้อยเลยนะครับ เฮงเฮงรวย ทักมาอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆลุงโตอาจจะบอกไม่หมดนะครับ อันนี้ก็ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี61ทองฝาบาท 2,500 นะครับที่ลุงโตได้มานะครับ ใบสาเกเหรียญประสบการณ์นะครับ 4,500 เนื้อนวะนะครับองค์นี้ ถ้าเนื้อทองฝาบาทลุงโตก็จะเป็น 3,000 นะครับเนื้อทองฝาบาท เหรียญ กันภัยเลี่ยมแล้ว เลี่ยมแล้วนี่ 1,300 นะครับกันภัยถ้าไม่เลี่ยมก็ 1,000 ถ้วนมีนะครับถ้าไม่เลี่ยม 1,000 ถ้วน เปิดโลกนะครับพิมพ์หลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้ว 2,500 นะครับเลี่ยมแล้วองค์นี้นะครับ เปิดโลก พิมพ์หลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้วลุงโตก็มีอยู่ ให้ชมน่าจะมีอยู่3รุ่นนะครับพิมพ์หลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้วตอนนี้ ก็มี เปิดโลกเรื่องสมณศักดิ์ซุ้มกอนะครับเพื่อนๆ และมีเหรียญข้าวหลามตัดเล็ก 1,500 นะครับองค์นี้ พิมพ์หลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้วนะครับ มีเจริญพรบนองค์นี้ เพชรกับนะครับเพชรกับ 2นะครับ ถ้าเพชรกับ1หลักหมื่นเลยนะครับเพชรกับ2องค์นี้ลุงโตก็ 1,800 บาทนะครับ เจริญพรบนนะครับผิวลุ้งนะครับอันนี้โทนลุ้งเขียวนะครับ ก็เป็นเหรียญหลักยอดนิยมเลยครับ1 ใน 10เลยนะครับ มีประสบการณ์ต่างๆกับผู้ที่เลี่ยมบูชาขึ้นคอนะครับเกิดขึ้นเยอะนะครับเจริญพรบน 3,000 รวมส่งนะครับเจริญพรบน เลี่ยมเงินที่เพื่อนๆถามมา ยันสวน99เนื้อนวะองค์นี้เลี่ยมเงินนะครับเลข3หลัก องค์นี้ลุงโตก็จะเป็น 6,000 นะครับองค์นี้ เพชรกับ2เนื้อนวะเนื้อนวะจะเป็นโทนนี้เลยนะครับรุ่นนี้ จะเป็นผิวพายเงินขึ้นที่ องค์พระเลยนะครับ 6,000 นะครับเลี่ยมกรอบเงินแล้ว รุ่นอื่นๆที่ยังบอกไม่หมดเพื่อนๆก็ทักมาอีกทีหนึ่งนะครับ ของลุงโตก็ เป็นราคาตามต้นทุนนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคน ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ